สวัสดีครับวันนี้โค้ย180เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี กับภารกิจ แก้ระบบกรองบ่อปลาให้กับลูกค้านะครับ เรามาถึงแล้ววันนี้ออกสายนิดนึงเพราะว่าจากกรุงเทพมา ชลบุรีไม่ไกลช่วงนี้รถไม่ค่อยติด เราไปดูบ่อปลากัน
ไอ้นี่เบรกเกอร์อยู่โน่นเราจะปิดเนี่ย
โอเค อันนี้บ่ออยู่บริเวณหน้าบ้านลูกค้าเลยนะ
นะฮะ
ฝาระวังนะหนัก
หนักอึ้งเลยเนี่ย ลงที
โอเค วันนี้มีสมาชิกปลาหลากหลายสายพันธุ์ ที่แน่ๆตอนนี้เห็นคือปลาคาร์ฟ แต่ที่ยังซ่อนอยู่ในน้ำไม่รู้ว่าปลาอะไรนะฮะ
แต่ละเม็ด
ปลาจระเม็ดหรือว่าปลาคูก็ได้เขาเรียกกันปลาคูปลาน้ำจืด
มีปลาบึกด้วย
ถ้าปลาจระเม็ดนี่ปลาทะเลนี่โลเป็นพันเลยนะ
โอ้เดี๋ยวดูว่าแล้วกัน เจอปลาบึกอีกอ่ะ
ลูกค้าบอกว่าตวง10 โลมีปลาบึกด้วยเหรอครับ
มีปลาบึกด้วย
ปลาบึกด้วยเอาแล้ว
ปลากาด้วยกาดำอ่ะ
ฮะ
อยู่ในนี้หมดแหละ
บ่อที่จะย้ายปลาทั้งหมดไปนู่นอยู่บ้านทางนู้น
บ้านหลังโน้น
หลังนู้นเลยโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะแก้ระบบกรอง ให้มันถูกต้องให้กับลูกค้า ติดตั้งปั๊มลม skimmer วัสดุกรองชุดใหม่ทั้งหมด เพื่อให้คุณภาพน้ำมาดีกว่านี้ เริ่มกันเลย
ออกเลย
เดี๋ยวเบื้องต้นเราก็เอาวัสดุกรองมาล้างก่อนใช้น้ำในบ่อนี่แหละครับมันจะได้ไม่ต้องสูบทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เพราะน้ำยังสะอาดอยู่
เสียงแล้วสงสาร
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาปลาตัวใหญ่ไปก่อนฮะเอาปลาคูไปก่อน
ใหญ่หมดแล้วไปดูดิ
พี่เล่นไม่ต้องไปเพราะว่าเราจะให้กุ้งมาเยอะแล้วก็เราจะขึ้นไป
กดลงกดลงเห็นไหม
แล้วไม่มีห่อยางมาให้เหรอ
เอาน้ำออกเยอะหน่อย
หนักนะ
ปานมาช่วยรับพี่เล็กฝั่งนี้ก่อน
ต้องมาขวาอย่างนี้ความหนักแล้วลื่นนะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าจานอีก
ค่อยๆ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 ไปไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆ
เอาให้ป้าแม่บ้านไปแล้วตัวนึงนะเนี่ยมันน็อก
ใหญ่มากเลยมาพี่หน่อยใช่ไหมใช่ไหม
วางป้าพี่หน่อยครับ วางลื่นอย่างนี้ ไล่มาเบาๆ
ต่อไปคือปลาแรด เมื่อกี้เราปลาคูไปแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอมมันจะไม่เข้าซองมัน
ไม่ยอมอ่ะปลาแรดเนี่ย
ใหญ่อะ
ใช้ตักมาใช้ตักมา
เข้าไปเรื่อยไปเข้าไป
ตักมา
เข้าไปหา
ใจเย็นเออเข้าแล้ว
โอเค
เยอะน้ำให้เยอะมันตายแค่นี้
โอ้ยร่วง
ต้องเร็วต้องเร็วหน่อย
ทำไม
โอ้ดื้อเลยใจ
โอเคทุลักทุเลหน่อย ไปได้ช่วยปลาก่อน ค่อยๆระวังลื่นนะระวัง
ก็หลบให้เขาดิ
ลื่นนะ
ปลาคาร์ฟตัวเล็กไม่มีปัญหาใส่คอยซ็อกไปได้ โอเคนี่สภาพวัสดุกองเก่าเดี๋ยวเราไม่ใช้อะไรแล้วทิ้งแล้วหมดสภาพ อันนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งปลาคาร์ฟเราย้ายไปหมดแล้วเหลือปลาบึก ได้แล้วปลาบึก
เห็นทีละตัวไหม
เอาคอไว้
โอ้อะไรวะ
ตอนนี้ก็ไล่เก็บเคลียร์บ่อให้โล่งก่อน ให้สะอาด โอเคเรามาดูความสะอาดกัน เก็บเรียบไว้ให้หมดก่อน โดยรวม เพราะเดี๋ยวเราต้องมีงานเจาะอีก แทบจะลงไปเลียกันเลย ไม่สะอาดก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว ตอนนี้ช่องกองแรกเนี่ยมันทะลุลอดมาฝั่งนี้ มันไม่มีสะดือ เขาเว้นว่างไว้ตรงนี้ไว้ทำไว้เป็นสะดือแต่ครั้นี้เดี๋ยวเราจะปิด เราจะใช้สะดือเป็นท่อ เอาไว้ให้ลูกค้าไว้บล็อกน้ำได้นะเวลาจะล้างเองง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวจะแทง skimmer เข้าไปอีกท่อประมาณ2 นิ้วครึ่งหรือ3 นิ้ว อีกจุดหนึ่งด้านบน
ตอนนี้เราตั้งป่า
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังแปลงสะดือซิ่งก่อนนี่ให้ลูกค้า แบบมีตะแกรงด้วยนี่กันปลาตัวเล็กตัวน้อยเข้าไปติดมุดเข้าไป
เฮ้ยลึกก็
อะไรวะ
เฮ้ย
ฉีดระวังโดนรถลูกค้าต้องฉีดห่างๆนอกบ้านเขา
มันไม่มีสกินเนอร์ไอโอ
มาหลบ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 นี่มาล้มๆ แล้วค่อยไปตากแดด พ่อมันก็ไม่มีอุปกรณ์นะ เดี๋ยว อย่าสั่นเลยอย่าสั่น
มันจะเลอะไปแล้ว เอาละ เดี๋ยวเลยเอาดีๆเดี๋ยวมันจะร่วงแล้วพี่
ดูนี่มึงนี่เหมือนนับถือเขาไงไม่รู้นะเรียกพี่เรียกเพ้อ นี่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่หมดเห็นไหม เอา
เนี่ยตกลงจะเอาอีกไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะแทง skimmer นะ เจาะ skimmer
เดิน
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายเมนให้ลูกค้าใหม่นะใช้มานานแล้วมันเปื่อย
เบาไปเปล่า
มันกรอบแล้วสายไฟเส้นเล็กมากเลยอันตราย ใช้ไปเดี๋ยวช็อต
เดี๋ยวนะพี่ขึ้น
ปั๊มน้ำลูกค้าซื้อมาลองหลากหลายมาก
เอาดึงไป
ทุกสำนัก
ดึงเลย
สะดือเทียมสะดือ
ดึง
เดี๋ยวมันตึงนะ
ซิ่ง skimmer
น่าจะติด
เดี๋ยวเราเลิกใช้หมดเลยเอาเป็นระบบที่ถาวรดีกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอเคดูสะดือสิโอ้โหโพรเบอร์เลย4 นิ้ว สุดแจ่ม ไม่กรองก็ไม่รู้ว่าไงนะ skimmer 2 นิ้วครึ่ง
น้ำไม่ใช้นะ
ตอนนี้เรากำลังปรับระดับชุดน้ำล้นหน้าบ้านของลูกค้าชุดเดิม คราวนี้เราจะไม่เอาปั๊ม จุ่มอยู่ในบ่อปลาแล้วไปทำน้ำล้นแล้วปั๊มมันไม่ได้ผ่านการกรองน้ำมันก็ไม่สะอาดขึ้นมาอยู่ในโอ่ง เดี๋ยวเราจะเอาปั๊มที่อยู่ในบ่อกรองนี่แหละตัดต่อเชื่อม เอาน้ำดีที่ผ่านการกรองแล้วมาทำน้ำล้น
ทีนี้แหละจะติดเป็นผู้แล้วทีนี้
มาละ สะดือ4 นิ้ว
จะติดเป็นผู้เลยทีนี้
ทำได้ทำได้
อันนี้การพันสายไฟแบบนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยครับนี่ พัน 3 รอบรับ
อายเขา อายเขา
ประกันเลยว่าน้ำไม่ออก น้ำที่ขังอยู่ในนั้นจะไม่ออกแน่นอนนะชัวร์ เดี๋ยวตอนนี้หยุดงานก่อนทำอะไรไม่ได้เลยฝนตก ที่ชลบุรีฝนตกนะวันนี้เราทำอัด EP กัน บ่อที่เราล้างเอาไว้ ปูนที่เรายังทำไม่แห้ง เดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนแล้ว เราต้องเก็บงานใหม่หมดเลย ต้องมาหลบอยู่ในบ้านลูกค้า
เข้าแล้ว เดี๋ยวเลยจากกันเลย
แน่ช่วงนี้ฝนตกฟ้าผ่า ทีมงานผมไม่ค่อยก้าวไปไหนก็หรอกแม่งสาบานกันไว้เยอะ
อ้าวเงี้ย
รู้ด้วย กลัวเป็นหมาหลบฝนเลยเนี่ยไม่กล้าเลย
งั้นเฮียก็ออกไปก่อนเลย
โอ้โห โดนคนแรกเลยเด้งนั่นแหละ
เออใช่ นั่นแหละ
เอาไปไหนแล้วจะอุ้มไปไหนแล้วยังไม่ได้แห่นาคเลยเอาไปแล้ว ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับเราต้องเอากำลังของทีมงานเรา มาช่วยวิทน้ำออกจากบ่อก่อนไม่งั้นปูนที่เราเตรียมไว้มีปัญหา มันก็จะจบงานไม่ได้
กลับบ้านแน่
โอเค อย่างนี้เขาเรียกว่าเจ็บเจ็บแล้วจบ เจ็บทีเดียวพอจบแล้วทำงานต่อได้ รอดพ้น
เริ่มแต่อะไรเริ่มลุยแล้วเนี่ย
ลุยงานต่อเลย โอเคระวังออกบาร์ละความยาว1.50 เมตรฝั่งนี้ ตอนนี้ลมออกกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มแหละ
เอามาแค่ตัวเดียวเหรอ
ดูมันอยู่ตรงต้นไม้นี่วะ
อันนี้คือซากอุปกรณ์ที่ลูกค้าซื้อมาลองเล่นลองติดตั้งดูนะครับ ใช้ไฟหลายตัวเลย ปั๊มน้ำ 3-4 ตัวในบ่อ อันนี้เราเลิกใช้แล้วเก็บอุปกรณ์มากองไว้ให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าเอาไปใช้อย่างอื่นได้ คราวนี้พอดูระบบของเราปุ๊บเนี่ย จากความยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้ เรายุบทั้งหมด เหลือแค่ปั๊มน้ำแค่ตัวเดียวเท่านั้น กับหลอด UV ทุกอย่างปั๊มตัวนี้ผ่านการกรองแล้วชูดน้ำไปทำโอ่งน้ำล้น3ตัวนี้ แล้วก็ทำเป็นน้ำพ่น หมุนเวียนในบ่อ ทางหัวบ่อฝั่งโน้น แค่นี้เอง อันนี้คือชุดไฟ UV เดิมที่ลูกค้าใช้อยู่ มาดูชุดของเรา ก็ มาตรฐาน ของเรา จัดให้เต็มเลย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเตรียมใส่ท่อชุด skimmer
คันเล็กคันใหญ่
โอเคเดี๋ยวเราสรุปงานนิดนึงวันนี้เรามาทำอะไรกันบ้าง เจาะสะดือ4 นิ้ว นี่พร้อมท่อดูดซิ่งด้านล่าง skimmer ขนาดท่อดูด2 นิ้วครึ่ง วัสดุกรอง ปั๊มน้ำ UV เชื่อมต่อเข้าชุดน้ำล้น แล้วก็ท่อพ่นน้ำดีฝั่งโน้น ฝั่งนี้มาดู ติดปั๊มลม ออกซิเจนบาร์ ขนาดความยาว1.50 เมตร แค่นี้เองครับกับระบบกรองต่อไปลูกค้าก็สามารถล้างเองได้ง่ายๆแล้ว สบายๆ โอเคเดี๋ยวเรารอดูภาพวิดีโอของลูกค้า ที่ลูกค้าส่งมาให้เราดูแล้วกันนะครับหลังจากที่เอาปลามาปล่อยแล้วลองดูระบบกันว่า ระบบของเราทำงานเป็นไงบ้าง สำหรับวันนี้กับภารกิจแก้ระบบกรองบ่อปลา บ้านลูกค้าที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีก็เสร็จเรียบร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราจะได้มี แรงใจในการทำผลิตคลิปดีๆออกมาเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมกัน สำหรับวันนี้โค้ด180ลาไปก่อนพบกับ EP ต่อไป EP หน้าต่อไปของเราได้สวัสดีครับ
ได้
ดูแลทุกระดับประทับใจกับทีมงานโค้ด180เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาด
ไอ้ลูก
สิ่งที่เราเข้ามาทำกัน ที่มันเลอะเทอะ ให้เรียบร้อย